สวัสดีครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครื่องขัดข้าวญี่ปุ่นครับว่าเป็นจั่งใด ก่อนอื่นเดี๋ยวเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเลยครับ เดี๋ยวแกสิมาอธิบายให้ฟังครับ
สวัสดี เนี่ย ก่อนอื่นก็หยอดเงินลงไปเลย 300 เยน หยอดเงินลงไป นั่นแหละ เบิ่งนั่นนะ ความขาว สิเอาระดับใด
โอ้โห แพงบ่ครับ 300 เยน
ก็พอหาได้ตั๊ว ก็บ่แพงปานใด น่ะ เห็นบ่ เครื่องมันก็สิเปิดอัตโนมัติ
โอ้ เปิดอัตโนมัติครับ มีคนนั่นอยู่ข้างในเครื่องบ่ครับนี่
มันสิมีแม่งจั่งใด ยังว่ามันเป็นเครื่อง แล้วก็เทข้าวลงไป
โอ้ย เจ้าคือฮ้ายแท้
มาแต่เตะบอล โห อารมณ์บ่ดีปานใด
โอ้ ครับ
เนี่ย แล้วก็เอาถุงเนี่ยมาตรง มาตรงถ่าไว้ บ่มาตรงนี่มันเหี่ยเด้ ได้เก็บเด้
ครับผม ครับ ครับ
เนี่ยก็มาเบิ่งเนี่ย ข้าวเนี่ย ข้าวที่บ่ทันได้ขัด มันก็สิเหลืองๆ ยำนี่ก็สิแข็งๆ จักหน่อย ย่อยนี่ก็บ่ย่อยดอก ท้องกินไปขี้ออกเป็นเม็ดพู้นละ
โอ้ บ่ครับ ครับ เอาแล้วกดอีหยังครับเมื่อกี้นี่
อันกดเลือกไอ้ระดับความขาวตั๊ว เฮาสิเอาระดับความขาวเท่าใดเนี่ย เดี๋ยวถามมาเบิ่งเนี่ย ข้าวมันก็สิออกมาป่องนี่ล่ะ
โอ้ ครับ ครับ โอ้ ข้าวมันสิออกมาป่องนี่บ่ครับ
เดี๋ยวมันสิไหลลงมานี่ล่ะ อย่าเอามือไปแหย่เด้ ห้ามเอามือไปแหย่เด็ดขาด <laughs> เบิ่งแต่ตาเด้อ
ครับ ครับ โอ้ ผมก็บ่กล้าแหย่ครับ
<laughs> นั่นแหละ บอกไว้ นั่นๆๆ เห็นบ่ มันไหลออกมาเด้ ข้าวเด้นะ ข้าว บ่แม่นกุดจี่เด้นะ ข้าวเด้นะ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
<laughs> น่ะ เห็นบ่ เราไปเหยียบ มันจะมีหม่องเหยียบข้างใต้อะ เหยียบข้างใต้แล้ว ข้าวมันก็สิไหลลงมา
โอ้ โอ้ แบบนี้บ่ครับ โอ้ อยู่ไทยมีบ่ครับนี่
นำบ้านนอกก็บ่ทันได้เคยเห็นดอก ตั้งแต่ออกจากท้องแม่มาก็บ่ทันได้เคยเห็นกัน <laughs> เก็บเอาจักหน่อยเด้อ ข้าวนี่บักหำ มันแพง ข้าวซั่วสิปลูกใหญ่ เนี่ย มึงหันหน้ามายกนิ้วเฮ็ดหยังห่านี่
<laughs> ยกนิ้วใส่กล้องครับ
เนี่ย เห็นบ่ ข้าว มันก็สิหอมจั่งซี้ล่ะ ขาวๆ ตั๊ว ขาวจั๊วะเลย นั่นเห็นบ่ ก็เอาไปเทียบเบิ่งนะว่าความขาวระดับใด ตามที่เฮากดไว้บ่ แล้วก็ดมเบิ่ง
โอ้ เป็นตาหอมเลยครับ โอ้ หอม หอมเนาะครับเนาะ เป็นตาหอมดีครับ
โอ้ย หอมหลายตั๊ว นั่น เห็นบ่ มันสีแป๊บเดียวเด้ สอบหนึ่งมัน 30 กิโลเด้ สะดวกสบาย
แม่นอยู่ครับ ผมก็ว่ามันสะดวกสบายอยู่ครับนี่
มัดปาก มัดปากดีๆ เด้อ มัดปากบ่ดีนี่ ฮอดเฮือนบ่ได้กินเด้ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ